นะคะสวัสดีทุกคนนะคะวันนี้ขอต้อนรับคนใหม่ของเราอย่างเป็นทางการนะเราขอยืนขึ้นคนที่เข้ามาครั้งแรกหรือว่ามาใหม่เป็นสมาชิกที่มาเยี่ยมเราวันนี้นะขอเชิญที่จะยืนขึ้นนะคะเราจะแนะนำเป็นทีละคนขอเชิญคุณแบงกับลุกขึ้นยืนขึ้นหน่อยนะคะตอนนี้นะคะหน้าไปหาพี่น้องของเรานะคะโอเค คนแรกชื่อคุณใบหม่อนนะคะใบหม่อนคนไหนเอ่ย จ้าคนสวยๆทางนู้นนะคะแล้วก็คุณแบมนะคะคุยกับพี่น้องของเราได้แล้วก็น้องอัน น้องอันคนไหนคะยกมือขึ้นลูกน้องอันนะคะแล้วก็น้องเพลงเพลงนะคะคนที่ถักผมนะคะแล้วก็น้องเค้กเรายินดีต้อนรับนะคะอาทิตย์หน้าก็เจอกันใหม่นะลูกเรายินดีต้อนรับนะคะเชิญนั่งได้ค่ะเราขอบคุณพระเจ้า เราได้อยู่ด้วยกันที่นี่ไม่ใช่ความบังเอิญนะคะพี่น้องใช่ไหมคะอาเมนนะคะ เพราะเรามีความเชื่อเดียวกันเราอยู่รวมกันเพื่อจะสร้างกำลังใจเพื่อที่จะอยู่นมัสการพระเจ้าด้วยกันเนาะดีใจมากพี่น้อยรักเด็กมากเลยเนาะเราขอบคุณพระเจ้าหนูอยู่กับอาจารย์ไผ่มานานหนูยังไม่มีเด็กมาเลย <laughs> โอ้ยเป็นกำลังใจแล้วก็แบบสร้างแรงบันดาลใจให้เราผลักดันให้เราทำมากขึ้นเนาะก็ขอบคุณพระเจ้าตอนนี้ก่อนที่จะเริ่มอธิษฐานนะคะพระเจ้าก็มีพระวจนะคำของพระเจ้าที่จะหนุนใจแล้วก็ให้กำลังใจไปด้วยกันนะคะมัทธิวบทที่6ข้อ33ถึง34นะคะพี่น้อง พระคัมภีร์กล่าวว่าแต่ท่านทั้งหลายจงแสวงหาอาณาจักรของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนแล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้เหตุฉะนั้นอย่ากระวนกระวายถึงพรุ่งนี้เพราะว่าพรุ่งนี้คนมีการกระวนกระวายสำหรับพรุ่งนี้เองแต่ละวันก็มีทุกข์พออยู่แล้วนะคะอย่ากระวนกระวายแต่ให้เราแสวงหาพระเจ้าก่อนและพระเจ้าจะทรงเพิ่มเติมทุกสิ่งให้กับเรานะคะเราขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่อาเมนไหมคะอาเมนถ้าเจ้าเชื่อเจ้าจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าและเจ้าก็จะมีกำลังใจในการดำเนินชีวิตนะคะเราขอบคุณพระเจ้าเราจะยืนขึ้นเราจะร้องเพลงเพลงนี้ไปด้วยกันนะคะได้ยินเสียงของพระเจ้านะคะเป็นบทเพลงชีวิตคริสเตียนอาจจะไม่คล่องแต่เราจะนมัสการพระเจ้าของเราไปด้วยกันนะคะพี่น้อง ค่ะเชิญค่ะ ได้ยินเสียงของพระเจ้า เรียกข้า ให้เข้าเฝ้า พระองค์ชำระบาปหมดเวรนะคะเราจะร้องเพลงนี้ด้วยกัน
ได้ยินเสียงของพระเจ้า เรียกข้า ให้มาเข้าเฝ้า พระองค์ชำระความบาปหมดเวรด้วยโลหิตพระกางเข พระองค์เมตตา ข้ามาเฝ้าเดี๋ยวนี้ ขอพระโลหิตจากกางเขนล้างบาปให้สิ้นกรรมเว
แม้ข้าเหน็ดเหนื่อย
ร แม้ข้าเหน็ดเหนื่อยเพราะบาป พระองค์ประทานเรี่ยวแร
มากแม้
ง มา
ชั่วช้า เลวทรามปานใด
ปานใด
โปรดให้สะอาด
สะอาดผ่องใส
ขอพระเมตตา
ขอพระองค์เมตตา ข้า มาเฝ้าเดี๋ยวนี้ ขอ พระโลหิตจากกางเขนล้างบาปให้สิ้นกรรม
เราจะร้องเพลงนี้อีกครั้งหนึ่งนะพี่น้องเป็นเพลงใหม่เราจะนมัสการพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งด้วยกันได้ยินเสียง
เสียงของพระ
ให้ข้าเข้ามาเฝ้า
เรียกข้า ให้มาเข้าเฝ้า พระองค์ชำระความบาปลงเป็นด้วยโลหิตจากกางเขน ขอ พระองค์เมตตา ข้า มาเฝ้าเดี๋ยวนี้ ขอ พระโลหิตจากกางเขนล้างบาปให้สิ้นกรรมเวร
แม้ข้า
แม้ข้า เหน็ดเหนื่อยเพราะบาป พระองค์ประทานเรี่ยวแรง บาดแผล ชั่วช้าเร็วสามปานใด โปรดให้ สะอาดผ่องใส
ขอ
ขอ พระองค์เมตตา ข้า มาเฝ้าเดี๋ยวนี้ ขอ พระโลหิตจากกางเขนล้างบาปให้สิ้นกรรมเว
ล้างบาป
ร
ล้
างบาปให้สิ้นกางเขน
อธิษฐานด้วยกันค่ะข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่เราได้อยู่ด้วยกันนมัสการพระเจ้าเช้านี้ พระเจ้าเรารู้ว่าพระองค์นั้นทรงรักข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนทรงล้างบาปให้เราเองหมดเวรกรรมข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ถึงพระคุณความรักของพระองค์ขอบคุณสำหรับพระเมตตาของพระองค์ที่ทรงมีต่อชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนพระเจ้าเราขอบคุณพระองค์เราขอบคุณพระองค์และเรารักพระองค์ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ที่พระองค์รักเราด้วยเช่นกันพระเจ้าลูกขอขอบคุณพระองค์ขอมอบช่วงเวลาต่อไปในการที่จะอธิษฐานด้วยกันในการที่จะทูลขอพระเจ้าทรงอยู่กับพวกเราทุกคนด้วยพระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สรรเสริญเช่นนี้อธิษฐานขอบคุณพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอเชิญพี่น้องที่จะนั่ง
จะอธิษฐานด้วยกันเนาะขอพระเจ้าที่จะนำเรานะครับเราเชื่อว่าในบทเพลงบอกว่าเราทั้งหลายนะครับได้รับการชำระโดยอะไรครับ พระโลหิตของพระเจ้าเพราะฉะนั้นเราขอบคุณพระองค์วันนี้ที่เรามีโอกาสมานมัสการพระเจ้าด้วยกันเนาะแล้วก็ขอพระเจ้าทรงเป็นผู้ชำระเรานะครับที่เราจะร้องทูลต่อพระเจ้าพระเจ้าจะฟังเสียงเราอาเมนไหมครับ อยากให้เราหลับตาด้วยกันดีไหมครับเราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ผู้เป็นที่รักของเราทั้งหลาย ความรักและความเมตตาของพระองค์ทำให้เราหลุดพ้นจากอำนาจแห่งความบาปที่เราอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์ โดยพระโลหิตของพระเจ้าพระองค์ทรงไถ่เราแล้วเมื่อเราสารภาพบาปต่อพระองค์พระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมทำให้เราพ้นจากการอาธรรมทั้งสิ้นและเราขอบคุณพระเจ้าวันนี้เป็นโอกาสดีที่พระเจ้าจะให้เราร้องทูลต่อพระองค์หรือแม้แต่หลายครั้งพระองค์เจ้าข้าที่เราร้องทูลต่อพระองค์นั้นพระองค์ทรงตอบคำอธิษฐานเราตลอดวันเวลาที่ผ่านมาพระเจ้าให้เรามีกำลังขึ้นพระเจ้าให้โอกาสเรามานมัสการพระองค์ในวันนี้เป็นแห่งวันแห่งความชื่นชมยินดีและการทรงสถิตของพระเจ้าจะอยู่ท่ามกลางเราเมื่อเราร้องทูลพระองค์ขอพระหัตถ์ของพระองค์ที่จะแตะต้องเหนือชีวิตของเราด้วยเราจึงขอพระองค์ทรงนำเราเวลานี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนโอเคนะครับมีเวลา
ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่านค่ะ ค่ะสบายดีไหมคะ ค่ะขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับ สัปดาห์นี้เนาะที่เราได้มาพบกันนะคะได้มา นมัสการพระเจ้าร่วมกันนะคะพี่น้องค่ะก็ ก่อนที่ เราจะนมัสการพระเจ้านะคะแมวก็มีพระวจนะของพระเจ้าอยากจะหนุนใจพี่น้องนะคะค่ะ พี่น้องพร้อมที่จะ เข้ามาหาพระองค์หรือยังคะเข้ามาหาพระเจ้าหรือยังคะให้เราสงบจิตใจของเราดีไหมคะที่เราจะรับฟังพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะคะ ค่ะอยู่ในพระธรรมโยเอลนะคะ ค่ะ ขอโทษนะคะพี่น้อง <laughs> สายตา พระธรรมโยเอลบทที่2นะคะข้อ23ถึง25นะคะพระธรรมโยเอลบทที่2ข้อ23ถึง25นะคะได้กล่าวไว้ว่า โอบุตรทั้งหลายของซิโยนเอ๋ย จงยินดีเถิด จงเปรมปรีในพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้าเพราะว่าพระองค์ทรงช่วยกู้เจ้าด้วยฝนต้นฤดู พระองค์ทรงเทฝนลงมาให้เจ้าคือฝนต้นฤดูและฝนชุกปลายฤดูอย่างแต่ก่อน ลานนวดข้าวจะมีข้าวอยู่เต็ม จะมีเหล้าองุ่นและน้ำมันอยู่เต็มล้นบ่อเก็บ เราจะให้บรรดาปีของเจ้าคืนสู่สภาพเดิมอาเมนค่ะ ค่ะพี่น้องคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับพระวจนะของพระเจ้านะคะที่ได้หนุนใจเราเนาะในพระสัญญาของพระเจ้านะคะค่ะก็ก่อนที่เราจะเข้ามานมัสการพระเจ้านะคะ ก็ขอโทษด้วยค่ะพี่น้องมีพี่น้อง ที่มาใหม่ด้วยเนาะค่ะที่มาสัปดาห์นี้เนาะก็จะมี พี่ดาวนะคะยินดีต้อนรับพี่ดาวนะคะพี่ดาวป้าหล่อนะคะค่ะบ้านดอนต่ำนะคะ แล้วก็น้องๆหลายๆท่านนะคะที่อาจจะไม่ได้รู้ชื่อเนาะแต่ว่ามีทักทายไปแล้วนะคะค่ะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ ค่ะแล้วก็ เราใช้เวลาช่วงนี้นะคะที่เราจะเข้ามาแสวงหาพระเจ้าแล้วก็ที่เราจะไปทักทายสวัสดีต้อนรับกันได้นะคะพี่น้องสามารถที่จะใช้เวลานี้ไป ทักทายกันได้นะคะ สอบถามกันได้ค่ะค่ะแล้วเราจะเข้ามานมัสการพระเจ้าค่ะ ค่ะเราเชื่อในพระสัญญาของพระเจ้านะคะว่า สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนในชีวิตของเรานะคะค่ะพี่น้องพร้อมที่จะนมัสการพระเจ้าหรือยังคะ ค่ะลุกขึ้นยืนนะคะคนไหนลุกขึ้นยืนได้เชิญเลยค่ะ ค่ะแต่ถ้าพี่น้องท่านไหนไม่ไหวไม่เป็นไรนะคะเราสามารถที่จะนมัสการพระเจ้าได้ด้วย จิตวิญญาณและความจริงของเรานะคะ
เป็นพระเจ้าดังแค่ความรักยิ่งใหญ่ ขององค์พระเจ้าให้ทุกชีวิตเปล่งเสียงร้องเพลงบทใหม่ ถวายของราชา เราร้องฮาเลลูยา นมัสการพระองค์
เป็นเพลงนมัสการ
เพลงนมัสการในโลกใบนี้ ไปตามความงดงามความรักที่สุดหัวใจ เป็นแสงสว่างแห่งคว
ให้ทุกดวงตาได้เห็นความรักยิ่งใหญ่ของพระเจ้า
ความรักยิ่งใหญ่ ขององค์พระเจ้าให้ทุกชีวิตเปล่งเสียงร้องเพลงบทใหม่ ถวายพระราชา เราร้องฮาเลลูยา นมัสการพระอง
ให้เครื่องดนตรีประสาน
ค์ ให้เครื่องดนตรีประสานดังก้องกังวาน ทั่วทั้งโลกาเป็นเสียงแห่งความสดชื่นและความเบิกบาน ทั่วพาสุธา เราร้องฮาเลลูยา นมัสการพระอง
ให้เพลงนี้เปลี่ยนแปลงโลกใบนี้
ค์ เปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ เป็นเติมความงดงามความรักที่สุดหัวใจ เป็นแสงสว่างในความมืดมนนำเต็มทุกคนสู่ความหวังใจ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นมา เมื่อเราร้องบทเพลงนมัสการพระเจ้า
ผู้ใดที่หิวกระหายจะได้อิ่มหนำ ผู้ใดที่หิวกระหาย
หิวกระหายจะได้
เรานั้นให้สายตาของเรานั้นได้มองที่พระองค์ให้ได้มองเห็นความยิ่งใหญ่ของพระองค์ ให้ได้มองว่าพระองค์นั้นทรงรักเรามากเพียงใดพระเจ้า พระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าโปรดอวยพระพรไม่ว่าเราจะเผชิญสิ่งใด เราจะมอบไว้กับพระองค์เราจะไว้วางใจในพระองค์ไว้วางใจในความรักในความซื่อสัตย์ของพระองค์พระเจ้า โอ้ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเยซู ค่ะแล้วเราจะมานมัสการพระเจ้าอีกบทเพลงหนึ่งด้วยกันนะคะ ค่ะ ที่เราจะมอบชีวิตของเรานะคะครั้งหนึ่งในชีวิตของเรานะคะหนึ่งชีวิตที่พระเจ้าให้เรามานะคะบนโลกนี้อาจจะเหลือเวลาไม่มากนะคะพี่น้องค่ะแต่เรารู้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนโลกนี้ก็ไม่จีรัง ยั่งยืนนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่พระเจ้าให้เราได้ยึดไว้นั่นคือชีวิตนิรันดร์นะคะ เราจะ ร้องบทเพลงนี้ด้วยกัน
เราคงไม่รู้ว่า มีเวลาที่เหลือเท่าไร วันนี้ ทั้งร่างกายจิตใจ ขอมอบทั้งหมดไว้ ให้กับ พระองค์
ไปสู่เส้นชัย
เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัย เพื่อจะรับรางวัลของเรา
ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงมอง
ทรงเรียกข้าให้มองที่พระองค์ ทรงเรียกข้าให้มอง ที่พระองค์ แม้เส้นทางน่ากลัวเพียงไร ให้ไว้วางใจ ในพระองค์ ทรงเรียกข้าให้มอง ที่พระองค์ ทรงเรียกข้าให้มอง ที่พระองค์ สันติสุขครอบครองในใจ เมื่อข้ามองไป ที่พระองค์
มีเหตุผลมากมายมีปัญหามากมายที่ทำให้เราเลิกรา
มีเหตุผลมากมาย ให้เลิกลา มีปัญหาเข้ามา ให้ท้อใจ แต่ความรักของพระองค์ นำหน้าไป สายตาข้าอยู่ที่พระองค์
ทรงเรียกข้าให้มองที่พระองค์
ทรงเรียกข้าให้มอง ที่พระองค์ ทรงเรียกข้าให้มอง ที่พระองค์ แม้เส้นทางน่ากลัวเพียงใด ให้ไว้วางใจ ในพระองค์
ทรงเรียกข้า
ทรงเรียกข้าให้มอง ที่
สันติสุขครอบครองในใจ โอ้ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเยซูพระองค์เจ้าค่ะ ขอบคุณพระเจ้านั้นได้มอบได้บัญชาเราไว้นะคะที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้านะคะในสิ่งที่พระองค์นั้นอวยพรเรานะคะในทุกสิ่งที่พระเจ้าอวยพรเราเมื่อเราได้รับการอวยพรนะคะเราก็ เชื่อฟังพระองค์นะคะก็คือการที่เราได้มอบถวายให้กับพระองค์ด้วยนะคะ ค่ะท่านใดพี่น้องท่านใดที่ยังไม่เข้าใจนะคะก็ ให้ถุงถวายนั้นผ่านท่านไปก่อนนะคะแล้วก็พี่น้องที่เข้าใจสามารถที่จะแบ่งปันนะคะ ในเรื่องของการถวายให้กับพี่น้องได้นะคะค่ะในเวลานี้ที่เราจะเข้ามา ร้องบทเพลงนี้ด้วยกันนะคะขอพระพรเบื้องบนลงมานะคะ ค่ะที่ เราจะร้องบทเพลงนี้ที่เราจะ ให้บทเพลงนี้นั้นที่ จะเป็นจริงในชีวิตของเรานะคะให้ ทุกสิ่งที่เรามีอยู่นั้น ค่ะเราจะมอบถวายให้กับพระองค์นะคะค่ะขอบคุณพระเจ้าค่ะ ฮาเลลูยา อธิษฐานถวายทรัพย์ค่ะ
โอเคนะครับให้ทุกท่านหลับตาด้วยกันเนาะ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ผู้ทรงเป็นที่รักของเราทั้งหลาย พระเจ้าผู้ทรงเลี้ยงดูเราในแต่ละวันไม่เคยขาด วันนี้เราขอบคุณพระองค์สำหรับสิ่งที่เรามีส่วนในงานของพระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาพระพรพี่น้องเราทุกคนร้อยเท่าทวีคูณมากยิ่งขึ้นกลับไป ให้สิ่งนั้นเกิดผลและเป็นพรต่อไป และขอการอวยพรเหนือทรัพย์นี้ที่จะ เป็นพรสำหรับพันธกิจและการงานของพระเจ้ามีส่วนในความรักขององค์พระเยซูคริสต์ไปถึงสำหรับทุกคนทุกชุมชนที่อยู่รอบข้างเราหรือแม้แต่พันธกิจของพระองค์จะขยายผ่านทรัพย์นี้ไปจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลกตามพระมหาบัญชาของพระองค์ด้วยเราขอบคุณพระองค์จึงอธิษฐานขอพระพรมาเหนือทรัพย์นี้ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เชิญด้านหน้าเลยลูกด้านหน้านี้เลยนะครับเรียงหน้ากระดานเลย โอ้วันนี้ทรงผมใหม่นะครับเท่มาก <laughs> มันไม่ต้องตัดหลายครั้งนะครับ หมดหรือยังครับอนุชนของเรา วันนี้ไปแล้ว นะ โอเคนะครับก็ขออนุญาตพี่น้องนะครับแล้วก็ผู้ปกครองทุกคนที่นี่นะครับเราจะยื่นมาอธิษฐานอวยพรเด็กเหล่านี้นะครับที่จะเป็นอีกกำลังหนึ่งในการที่จะปฏิบัติรับใช้พระเจ้าและยิ่งกว่านั้นชีวิตเขาจะอยู่ในทางของพระเจ้าเนาะให้เรายื่นมือของเราแล้วก็หลับตาด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระเมตตาของพระองค์ ที่พระองค์ทรงเรียกเด็กอนุชนเหล่านี้ มาอยู่ในพระนิเวศของพระเจ้า ในโอกาสต่อไปที่เขาจะมีโอกาสได้ไปศึกษาได้เรียนรู้ในชั้นระวีขอพระเจ้าทรงพระพรสติปัญญาที่มาจากพระองค์ให้เขามีความเข้าใจในพระวจนะคำของพระเจ้าประทานสติปัญญาให้เขาไม่ว่าจะเป็นการเรียนของเขาเอง ที่จะเข้ามาถึงในช่วงอาทิตย์ที่จะถึงนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดและพระพรเขาจะเป็นคนหนึ่งที่พระเจ้าจะใช้ของประทานที่พระเจ้าประทานให้เขานั้นเพื่อจะรับใช้และปฏิบัติพระองค์ ขอข้าแต่พระเจ้าพระองค์จะพระพรมาเหนือสลับครูวีเองที่จะหนุนน้ำใจแบ่งปันพระวจนะคำของพระเจ้าที่เต็มด้วยพระพรและฤทธิ์เดชของพระเจ้าเพื่อจะให้เด็กเหล่านี้จะสามารถที่จะสอนคนอื่นได้ด้วยในอนาคตขอการอวยพรที่มาจากพระเจ้าและฝากเด็กเหล่านี้ไว้ในการอวยพรของพระองค์ร่วมกันในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า เราพบกันขอบคุณพระเจ้านะครับ ขอบคุณพระเจ้าเชิญที่เด็กๆที่ห้องนบีนะครับ